สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด สภาเดือดแน่ ก้าวไกลหักเกมวิปรัฐบาล ประกาศรับหลักการทั้ง 7 ร่าง ชูธงร่างไอลอว์ก้าวไกลรับหลักการทั้ง 7 ร่างแก้รัฐธรรมนูญ ชูธงร่างไอลอว์นำพิจารณาในขั้นตั้งกมธ.จี้ถอนชื่อส่งศาลวินิจฉัยที่รัฐสภา นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ สสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคก้าวไกล พร้อมด้วยสสของพรรคร่วมกันแถลงข่าว เพื่อแสดงท่าทีและจุดยืน ต่อการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญจำนวน 7 ฉบับ โดยนายพิธากล่าวว่าพรรคก้าวไกลมีความพร้อมในการทำหน้าที่และเตรียมสสที่จะดำเนินการอภิปรายไว้อย่างหลากหลาย นายพิธากล่าวว่าสำหรับการลงมติของพรรคก้าวไกลนั้นพรรคจะรับหลักการร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้ง 7 ฉบับและจะเสนอให้เอาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของไอลอว์เป็นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับหลักสำหรับการพิจารณาในขั้นของคณะกรรมาธิการของรัฐสภาเพราะเป็นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่มีเนื้อหาครอบคลุมมากที่สุดเพื่อให้ประชาชนได้รับสิ่งที่ต้องการขอส่งสารไปถึงสส หากไม่ทำหน้าที่เพื่อพิทักษ์สิทธิเสรีภาพก็อย่าเรียกตัวเองว่าเป็นผู้แทนราษฎรส่วนสวถือเป็นโอกาสสำคัญของพวกท่านในการส่งสัญญาณไปยังประชาชนเพื่อแสดงสปิริตทางการเมืองร่วมกันหาทางออกให้กับประเทศไทยต่อไปและขอให้พรรคร่วมรัฐบาลถอนชื่อการส่งไปศาลรัฐธรรมนูญเพื่อแสดงความจริงใจในการบรรเทาสถานการณ์นายพิธากล่าว นายพิจารณ์ เชาวพัฒนวงศ์ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลกล่าวว่าจากการประชุมร่วมกัน 4 ฝ่ายยังมีความหนักใจต่อท่าทีของสวโดยมาจากการที่สวกังวลและไม่ต้องการลงมติในช่วงเย็นที่ต้องใช้เวลานานถึง 4 ชั่วโมงโดยวิธีการขานชื่อแปลความเป็นอย่างอื่นไม่ได้ว่าจะไม่รับหลักการร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของไอลอว์จึงอยากเรียกร้องไปยังสวเพื่อเห็นแก่บ้านเมืองด้วยละทิ้งคำสั่งที่ไม่ว่าจะรับมาจากทางไหนแต่ควรจะกลับมาฟังเสียงของประชาชนหวังว่าการประชุมรัฐสภาจะเป็นการอภิปรายบนความถ้อยทีถ้อยอาศัยกันและดำเนินการลงมติอย่างไรก็ตามไม่ว่ารัฐสภาจะมีมติรับหลักการร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับใดพรรคก้าวไกลในฐานะพรรคร่วมฝ่ายค้านจะเสนอชื่อสสของพรรคจำนวน 3 คนเข้าไปทำหน้าที่ในคณะกรรมาธิการอย่างแน่นอน เมื่อถามว่าประเมินท่าทีรัฐบาลในการออกเสียงอย่างไร นายพิธากล่าวว่าพรรคประชาธิปัตย์แสดงความชัดเจนว่าจะเน้นไปร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของวิปรัฐบาลและวิปฝ่ายค้าน แต่ไม่ตอบสนองต่อร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของประชาชน ซึ่งน่าเป็นห่วงต่อสถานการณ์บ้านเมืองที่จะเกิดขึ้นต่อไป น่าเสียดายมาก เพราะพวกเราก้าวไกล พยายามเสนอทางออกเพื่อบรรเทาปัญหาทางการเมือง ให้รัฐสภาเป็นต้นแบบในการพูดคุย และพลเอกประยุทธ์กลับโยนโอกาสเหล่านั้นทิ้งไป มีแต่เพียงการเปลี่ยนจุดยืนไปมา และการยื้อด้วยการยื่นศาลรัฐธรรมนูญ นายพิธากล่าว หัวหน้าพรรคก้าวไกลยังกล่าวอีกว่าการลงมติรับหลักการร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญจะเป็นผลดีมากกว่าการตั้งคณะกรรมการปรองดอง ไม่มีทางไหนลดอุณหภูมิได้ดีเท่ากับการรับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญอีกแล้ว โดยสามารถนำทุกอย่างไปคุยกันในรายละเอียดเพื่อให้รัฐสภาเป็นพื้นที่ปลอดภัย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแนวหน้า อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ